ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาอัปเดตนะครับชุด Smart Farm นะครับที่ อ่าเป็นงานที่อาจารย์นะครับที่อ่า จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับภาควิชาเกษตรนะครับอ่าแล้วเขาก็สั่งไปทำชุด Smart Farm นะครับเป็นงานวิจัยนะครับที่ใช้ตัว เซนเซอร์นะครับผม วัดความชื้นนะครับในดินแล้วก็วัดอุณหภูมิชุดนี้นะครับไปวัด อ่าความชื้นในดินนะครับที่แปลงผักแล้วก็ สั่งงานมายังตู้ IoT Controller นะครับ ซึ่งก็ให้ทางเราประกอบให้นะครับ มี สาม โซนนะครับ แล้วก็ Channel ที่ สี่ เป็นปั๊มนะครับ ก็หลักการคือเมื่อความชื้นในดินต่ำนะครับ ตามที่อ่าทางท่านอาจารย์เขากำหนดไว้นะครับ ก็จะสั่งเปิดโซนที่ หนึ่ง นะครับ อาจารย์เขาก็กำหนดเวลาไว้แล้วก็ลดไปประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ แล้วก็ปิดโซน หนึ่ง ลดโซนที่ สอง เพราะว่า อ่าไม่สามารถเปิดพร้อมกันทั้ง สี่ โซนได้นะครับ เพราะว่าแรงดันของปั๊มอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้สปริงเกอร์แตกเป็นฝอยได้นะครับผม อ่า จากนั้นนะครับ อ่าอาจารย์ก็ต้องการตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นของอากาศ แล้วก็วัดวัดค่าลักค่าค่าแสงสว่างด้วยนะครับ เพื่อจะดูว่าการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ในสภาพแวดล้อม อย่างนี้แสงอย่างนี้นะครับ มีความเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็อาจารย์ก็มีความต้องการเพิ่มว่า เอ๊ะอยากจะได้ มอนิเตอร์นะครับที่เป็นหน้าจอนะครับ แอล ซี ดี นะครับแสดงผลนะครับทั้ง ห้า ค่าก็จะมีค่าความชื้นในดิน ค่าอุณหภูมิในดินนะครับ แล้วก็ค่าความชื้นอากาศ ค่าอุณหภูมิอากาศ แล้วก็ค่าแสงนะครับ ค่าลักนะครับ ก็จะมี IoT Monitor อีกตัวหนึงนะครับ ก็ อ่าไม่มีสายเชื่อมต่อกันนะครับ แค่จ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ระบบก็จะอ่าเชื่อมโยง แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ sync ข้อมูลผ่านคลาวด์นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการดึงข้อมูลมาแสดงณจุดๆนี้นะครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตโปรเจกต์นะครับ ก็อาจารย์ก็เมตตานะครับ ปีนี้ก็สั่งเราสองชุดนะครับ ก็เพิ่ง คิว ซี เสร็จ หนึ่ง ชุดนะครับเหลืออีกชุดหนึ่งก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ environment เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จะมี solenoid valve นะครับ หนึ่ง นิ้วนะครับจำนวน สอง ตัวชุดละ สอง ตัวนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ